โรงเรือนนกกระทาระยะไข่จ้า หลายคนถามเข้ามาว่านกกระทาไข่ที่เฮาซื้อแม่พันธุ์ไปจากฟาร์มแล้วจะเลี้ยงใส่กรงแบบใด อันนี้ลักษณะของกรงนกกระทาระยะไข่เด้อค่ะ จะวางเรียงกันเป็นชั้นๆ เพื่อประหยัดพื้นที่เด้อจ้า เฮาเอิ้นกรงแบบนี้ว่ากรงตับจ้า สำหรับผู้ที่เลี้ยงจำนวนน้อยเด้อค่ะ ก็บ่จำเป็นต้องเอามาเทิร์นกันขึ้นเป็นชั้นๆ หรือผู้ใดที่มีงบประมาณหลาย แล้วก็พื้นที่หลายเนาะค่ะ สามารถจะวางน้อยลงกว่านี้ก็ได้เด้อจ้าเด้อ หรือระยะห่างแต่ละช่อง หรือด้านหลังของแต่ละชั้นจ้า แบบนี้เด้อ ตัวนี้เฮาเอาหลังหันหากันเนาะค่ะ แต่ว่าเวลาทำความสะอาดจุดนี้ก็ค่อนข้างสิยากแหน่จักหน่อย แต่ว่าพื้นที่เฮาบ่ค่อยหลายเนาะจ้า แต่ว่าระหว่างร่องนี่ต้องบ่ต่ำกว่าเมตร 20 เด้อค่ะ เพื่อความสะดวกสบายในการเข้าไปทำความสะอาด แล้วก็การขนย้ายขี้ออกเนาะค่ะ เวลาเฮาทำความสะอาด หรือการเข้าไปเติมอาหารนั่นเองจ้า สำหรับนกกระทาระยะไข่เด้อจ้า เพิ่นจะกินอาหาร 1 กิโล กินได้ 40 โตต่อวันเด้อจ้า บ่ต้องให้หลายไปกว่านี้เด้อค่ะ ถึงให้หลายไปกว่าหั้นก็เกินความจำเป็นซื่อๆ เนาะจ้า แล้วก็จะเฮ็ดให้นกอ้วนเกินไป ในช่วงที่เพิ่นกำลังเป็นสาว กำลังจะให้ไข่ พอนกอ้วนเกินไปก็เฮ็ดให้นกเป็นหมันได้เด้อจ้า สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงจ้า มือใหม่หัดเลี้ยงแนะนำให้เลี้ยงนกกระทาระยะไข่ เพราะว่าได้แม่พันธุ์มาแล้วเนาะค่ะ ก็เอามาขึ้นกรงแบบนี้ ให้น้ำให้อาหาร ดูแลความสะอาด ดูแลแสงสว่าง และเรื่องสุขภาพของนกเนาะจ้า ส่ำนี้น้องก็ให้ไข่แล้วจ้า สำหรับผู้ที่เลี้ยงจำนวนน้อยเด้อจ้า ขอแค่มีกรง บางคนเอาไปเลี้ยงลองเบิ่งเนาะค่ะ แค่ 10 โต 20 โต แค่มีกรงแล้วก็ให้พื้นของกรงที่นกเหยียบเนาะค่ะ ให้ยกขึ้นจากพื้น ตัวนี้เฮาเป็นกรงตับเนาะค่ะ ระยะห่างเฮาก็จะเอายกขึ้นจากพื้นเพื่อทำความสะอาดง่ายแบบนี้เนาะค่ะ เฮาจะใส่เหล็กครูดครูดขี้นกออก คือมื้อเว้นมื้อเนาะค่ะ เพื่อรักษาความสะอาด เพราะว่าถ้ามันเกิดการหมักหมมหลายๆ อยู่ชั้นล่างของนกกระทาแบบนี้เนาะจ้า มันจะเกิดการหมักหมมและเฮ็ดให้เกิดแก๊สไอขึ้นไปใส่นกกระทาของเฮา ก็จะเฮ็ดให้สุขภาพนกบ่ดี มีผลต่อการให้ไข่จ้า นกกระทาระยะไข่เนาะค่ะ เพิ่นจะต้องการแสงสว่างอย่างน้อยมื้อละ 16 ชั่วโมง เฉพาะกลางเว็นเฮาก็จะได้แค่ประมาณ 12 ชั่วโมงเนาะจ้า และกลางคืนเฮาต้องเปิดไฟให้เพิ่นนำเด้อค่ะ บ่แม่นแค่ว่าเพิ่นจะได้กินอาหารหรือกินน้ำเต็มที่ แต่มันจะรวมไปถึงการกระตุ้นต่อมใต้สมองของนกเพื่อให้เกิดการสร้างไข่เฮานั่นเองจ้า บางคนเอาไปเลี้ยงใส่กรงนกแก้วแบบนั้นก็บ่ผิดเด้อจ้า สำหรับผู้ใดที่เลี้ยงจำนวนบ่หลายเนาะจ้า บ่จำเป็นต้องระบบน้ำหยดแบบนี้ แล้วก็ยักใหญ่แบบนี้บ่เกี่ยวเนาะ <laughs> บ่จำเป็นต้องเป็นระบบน้ำหยดแบบนี้ก็ได้เด้อค่ะ ใส่ขันน้ำ เฮ็ดเป็นไม้รองออกมา แล้วก็ใส่ขันน้ำวาง แล้วก็ตักน้ำเติมให้กิน นกก็จะป้อนคอออกมาตามตาข่ายนี่เนาะค่ะ ก็กินน้ำได้คือกันเนาะจ้าแบบนั้น แต่ว่าการทำความสะอาดขันน้ำจำเป็นเด้อค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นระบบน้ำไหลแบบนี้ เฮาต้องทำความสะอาดอย่างน้อยมื้อละหนึ่งครั้งเด้อค่ะ จะกินเบิดหรือบ่เบิด กะเทออกล้างใหม่เนาะจ้า แล้วก็เติมให้น้องกินใหม่เด้อจ้าเด้อ นกกระทาเนาะจ้า เพิ่นจะเริ่มให้ไข่อยู่ที่อายุ 45 มื้อเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าด้วยว่าหลายๆ ครั้งจากประสบการณ์ที่เฮาเลี้ยงมา ปีนี้ของฟาร์มอยู่ที่ปีที่ 28 แล้วจ้า อย่างในโรงเรือนของเฮาเด้อค่ะ มองไปด้านสุดทางพุ้น เป็นโล่งๆ ค่ะ ขอบข้างจะโล่งเบิดแต่เฮาจะมีม่านไว้ทุกด้านเด้อค่ะ เพื่อช่วงที่เป็นอากาศหนาวหรือลมกระโชกแรงๆเนาะค่ะก็จะเฮ็ดให้มันบ่ได้มากระทบถึงสุขภาพนกเฮาเพราะว่าฤดูหนาวการให้ไข่เพิ่นก็จะลดลงเนาะค่ะเพราะว่าอากาศจะเย็นเกินไปบางเทื่อลมก็โกกเกินไปนำเด้อจ้า และที่สำคัญเนาะค่ะการที่เฮามีตะข่ายล้อมรอบแบบนี้ก็เพื่อป้องกันบ่ให้นกธรรมชาติเข้ามาในฟาร์มเฮาเอาเชื้อโรคมาแพร่หรือมาแย่งอาหารของนกเฮานั่นเองจ้า สำหรับนกกระทาระยะไข่ที่เป็นระบบน้ำแบบอัตโนมัติแบบเมื่อกี้เนาะค่ะเป็นน้ำไหลตลอดซึ่งนกจะกินจากการตอดนิปเปิลค่ะจำเป็นต้องมีถังพักน้ำแบบนี้นำเด้อค่ะเพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเอามาขังไว้เอามาพักไว้ให้ค่าของน้ำเป็นค่าปกติก่อนแล้วจึงจะไหลออกไปสู่นกกินตามท่อที่เฮาเดินไว้แบบนี้เด้อจ้าเด้อ และเฮาก็จะใช้วิธีการให้ยาและก็ให้วิตามินจากถังนี้คือกันเด้อค่ะผสมในถังนี้แล้วก็ปล่อยให้นกกินจ้าสำหรับการเลี้ยงนกกระทาระยะไข่ก็เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องบ่ยากเลยเด้อจ้าเด้อสำหรับมือใหม่เป็นหยังคือแนะนำนกกระทาวัยนี้เพราะว่านกกระทาวัยนี้เป็นวัยที่ได้นกสาวนกใหญ่แล้วไปจากฟาร์มแม่พันธุ์เฮาก็ดูแลง่ายขึ้นเนาะค่ะดูแลง่ายกว่านกอนุบาลจ้า ระยะเวลาการให้ไข่ของน้องก็จะอยู่ที่ประมาณ1 ปีเด้อจ้าเด้อแต่ว่าอยู่ฟาร์มนี้เว้าตรงๆเลยว่าประสบการณ์ตรงบางเทื่ออยู่ถึง1 ปีกับ 5 เดือนเนาะจ้า เพราะว่าการให้ไข่ยังบ่ลดลงต่ำกว่า 75% เลยเฮาก็เลยบ่จำเป็นต้องเปลี่ยนแม่พันธุ์ใหม่เพื่อลดต้นทุนจ้าเพราะว่าการเปลี่ยนแม่พันธุ์แต่ละรอบก็ใช้ต้นทุนหลายเนาะค่ะแล้วก็ใช้ระยะเวลากว่าเพิ่นจะให้ผลผลิตกว่าจะดึงทุนคืนได้ก็เสียเปลืองไปคือกันเนาะจ้า สำหรับนกกระทาระยะไข่เนาะจ้าเพิ่นสิให้ไข่1ตัวต่อ1ฟองต่อ1วันเด้อจ้าเด้อตัวนี้เป็นนกไข่เชื้อเด้อค่ะไข่เชื้อหมายถึงไข่ที่มีเชื้อของตัวผู้ผสมอยู่ซึ่งมีอัตราการคุมฝูงคือ5 ต่อ 2ค่ะตัวเมีย5ตัวต่อตัวผู้2ตัวสำหรับผู้ใดเสียไปเลี้ยงกินไข่เอาไปเลี้ยงไว้ถ่าเล่นๆอยู่บ้านไข่แน่บ่ไข่แน่ก็บ่เป็นหยังบ่จำเป็นต้องปล่อยตัวผู้เข้าไปเด้อจ้าไข่ที่บ่มีตัวผู้ผสมตลาดเฮาเอิ้นกันว่าไข่ล่มนั่นเองจ้า แล้วอีกเรื่องหนึ่งคืออาหารของนกเนาะค่ะอาหารของนกกระทาระยะไข่จะมีอาหารเฉพาะของเพิ่นเนาะค่ะซึ่งต้องมีโปรตีนบ่ต่ำกว่า 22% หลายๆคนหลายๆพื้นที่จะบอกว่ามันจะหาซื้อยากในจักน้อยเนาะค่ะสำหรับอาหารนกกระทาระยะไข่ให้กินอาหารไก่แรกเกิดถึง3สัปดาห์อาหารไก่น้อยให้กินแบบนั้นได้บ่ให้กินได้คือกันเด้อจ้ากับน้องก็ให้ไข่คือกันแต่เปอร์เซ็นต์การให้ไข่ก็จะบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเพราะว่าโปรตีนก็จะยังบ่ถึงแต่ว่าเฮาเลี้ยงเล่นๆเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งอยู่บ้านเลี้ยงไว้ถ้าเก็บกินไข่10หน่วย20หน่วยจังซี่แบบนั้นก็บ่มีปัญหาอีหยังเลยจ้าสามารถเอาไปเลี้ยงได้เด้อ ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งเองเอาไปเลี้ยงเล่นอยู่บ้านมาผ่อนคลายในวันหยุดหรืออยากเอาไปเลี้ยงเป็นธุรกิจสำหรับฟาร์มเฮาเด้อจ้ามีอุปกรณ์มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมไปติดตั้งให้จนเรียบร้อยคำนวณต้นทุนวางผังโรงเรือนให้ได้ครบวงจรเด้อจ้าสำหรับอยู่หม่องนี้เด้อ ฟาร์มนกกระทากฤษณ์นิญาบ้านห้วยอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเด้อจ้าที่จะมาศึกษาดูงานในการเลี้ยงนกกระทาเพราะว่าบางช่วงที่มีโรคเกี่ยวกับสัตว์ปีกเด้อจ้าก็อาจจะให้เข้าฟาร์มบ่ได้แต่นกกระทาเป็นสัตว์ที่มีภูมิต้านทานโรคค่อนข้างสูงบ่ค่อยจะป่วยบ่ค่อยจะเป็นโรคอีหยังดอกจ้าฟาร์มเฮาก็เลยเปิดให้ผู้ใดเข้ามาชมก็ได้แต่ว่าขอรบกวนหลายๆว่าให้นัดล่วงหน้าก่อนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสุคนจ้า